ไทรทันพันโหด ลุยไกลถึงสันเขื่อน สวัสดีครับ ผมเซลล์พี่โจนะครับ จากมิตซูบิชิรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถไทรทัน 4 ประตูตัว GT คันนี้นะครับว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะครับ แบบจัดเต็มเลยมาชมกันเลยครับ มาครับเรามาดูกันครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ติดด้วยโลโก้ไทรทันสปอร์ตนะครับสีแดงนะครับสีจะตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ด้านโลโก้ด้านหน้า เรา wrap สติกเกอร์ให้นะครับเป็นสีแดงนะครับไฟ LED ด้านหน้า เรามีที่ครอบไฟให้ด้วยนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกจะเข้าชุดกันเลยนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับตัวสเกิร์ตหน้าเราติดของ Adventure ให้นะครับสีดำจะแนบกับตัวรถเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับตรงนี้ว่าเซลล์พี่โจ้ใส่ซุ้มล้อให้ลูกค้าพร้อมหมุดเงินนะครับผมนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้เราใส่ล้อแม็กสีดำครับตัดกับสีแดงนะครับพร้อมรัดยางด้วย 265 60 R18 ให้ลูกค้า จะเข้าพอดีกับซุ้มด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมือจับนะครับผมจะมีโลโก้ไทรทันสีแดงให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับราว rack บนหลังคาตัวนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้า แล้วก็มาดู roll bar ตัวนี้นะครับ roll bar ตัวนี้เราติดให้ลูกค้าเนี่ยสีดำเหมือนกันตัดกับสีแดงนะครับผม นี่ครับจะแนบติดชนิดกับกระบะด้านท้ายเลยนะครับ งานค่อนข้างที่จะละเอียดครับผมด้านหลังนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับพร้อมมากับที่ครอบสีดำนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเข้ากันได้นะครับ แล้วก็เรามี wrap สติกเกอร์ด้านท้ายอีกนะครับผมเป็นสีแดงนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแคมเปญกับพี่โจกันนะครับ ว่าคันนี้มีแคมเปญพิเศษอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ กระบะ 4 ประตูตัวนี้นะครับ เราจัดโปรพิเศษให้ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นแค่ 39,000 บาทนะครับผม หรือเลือกรับประกันภัยชั้น 1 ฟรีนาน 3 ปีนะครับ หรือรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% 4 ปี หรือเลือกรับค่าบำรุงรักษา 5 ปีฟรีครับผม เดี๋ยวเซลล์พี่โจ้นะครับจะขอฝากลูกค้านะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ 4 ประตูคันนี้รบกวนติดต่อช่องทางด้านล่างนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามครั้งต่อไปว่า พี่โจจะรีวิวรุ่นไหนให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ